ครับผมนะครับก็ขอคำขอขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมโอ้โหนะครับเริ่มต้นก็ผิดพลาดไปเล็กน้อยนะครับ <laughs> ครับผมนะครับทักทายยามบ่ายๆนะครับมา test เสียงรีวิวครับวันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับผมทั้งสี่ท่านเลยนะครับผมแล้วก็ท่านอื่นนะครับที่ผมแพ็คไปก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆครับผมนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นตู้นะครับราคานะครับผมเริ่มตั้งแต่นะครับเริ่มตั้งแต่ชุดสีนี้เลยครับเหลืองดำนะครับตัวนี้เป็นราคาที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมสิบนิ้วคาราโอเกะนะครับต่อมานะครับผมชุดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นชุด สิบสอง นิ้วคาราโอเกะนะครับ ชุดนี้ก็ สิบสอง นิ้วคาราโอเกะเช่นเดียวกันนะครับแต่จบไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับรวมอะคริลิกนะครับเป็นสเปคนะครับ แอมหรือดอก sub จะกำลังวัตต์ต่างกันนะครับตัวนี้จะเป็น sub แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ สองก้อนนะครับของหล่อนะครับผมต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น sub แม่เหล็กสามก้อนนะครับของสองร้อยยี่สิบนะครับสิบสองนิ้วสองร้อยยี่สิบ สามก้อนนะครับจบที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับรวมอะคริลิกใส่เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ขอผมขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับผมนะครับ จากจังหวัด ชุมชุมพวงเอ้ยไม่ใช่นะครับนครราชสีมาอำเภอชุมพวงนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับผมครับ เจ้าของชุดนะครับตัวนี้เลยนะครับผม ดำม่วงนะครับ ต่อมาครับผมขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดตรังนะครับผม ชุดแนวนอนดำเหลืองนะครับตัวนี้เลยนะครับผมตัว เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม ต่อมานะครับขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดนครราชสีมาเช่นเดียวกันนะครับผมแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตัวนี้นะครับสิบสองนิ้วนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดหนองคายนะครับผมเจ้าของชุด สีดำขาวนะครับ แม่เหล็กสามก้อนนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นตัวของผมเองนะครับผมเดี๋ยวเรามานะครับเทสเสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับผม เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะให้ฟังทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมเดี๋ยวมาจัดให้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราผมจะใช้บลูทูธเป็นตัวนี้นะครับผมเพราะว่า จะได้ใช้เวลาในการเทสเสียงนะครับเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า อันที่จริงแล้วตู้เรานะครับสามารถเชื่อมบลูทูธได้ทุกตู้นะครับผมแต่ผมจะใช้บลูทูธตัวนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเชื่อมหลายตัวนะครับ อ่ะทีมงานทีมงานนะครับผมจับไก่ด้วยครับผมจับไก่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าขันบ่อยนะครับช่วงนี้ <laughs> ไปอยู่เป็นคู่เขาหน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเทสเสียงนะครับฟังเสียงพร้อมๆกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะครับขออนุญาตเสียบปลั๊กไฟนะครับ เอาแบบสดๆนะครับผมไม่มีการเตรียมอะไรเลยนะครับการรีวิวนะครับแบบบ้านๆนะครับ นะครับผม
ดี เจ จี อี แซด Music
เดี๋ยวเรามาชมตัวนี้เลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จบไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม สิบสอง นิ้วนะครับแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะครับสองก้อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับ
ดี เจ ที อี แซด Music
มาครับผมนะครับสุดท้ายนะครับผมตัวนี้จบที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับมาฟังกันเลยครับผม
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor, like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. Even in my sleep, I hear like the memory of everything we used to be. You played for me.
ดี เจ ที อี แซด Music.
Everything we used to be. Everything we used to be.
ครับผมนะครับเป็นไงบ้างครับผมนะครับสำหรับนะครับแต่ละชุดแต่ละราคานะครับผมลูกค้าสามารถนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับแนะนำกับผมช่างวัฒน์นะครับข้อมูลการติดต่อทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผม ลืมอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับผมนะครับเพื่อจะไม่พลาดชิ้นงานต่อๆไปนะครับจะได้ ดูหลายคลิปนะครับแล้วก็ มีข้อมูลนะครับการสอบถามนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปนะครับผมก็ได้พูดรายละเอียดไปหลายอย่างนะครับซึ่งจะไม่ชัดเจนหรือชัดเจนก็ต้องน้อมรับนะครับในคำติชมนะครับต้องขออภัยนะครับโอเคครับผม ก็ขอบคุณนะครับลูกค้าทั้งสี่ท่านเลยนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับและสั่งทำสั่งอุดหนุนนะครับผมโอเคครับผม ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ